สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป นี่ <laughs> ไม่รอดเฮ้ยอะไรเนี่ยเขาเอาของใหญ่มาใช้เลยเหรอ นี่จะจอ นี่แตกเรียบร้อยพี่เลเซอร์ของจริงไอ้น้อง สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมนะ เมื่อเช้าผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วใช่ไหมก็ไม่เช้าหรอกสายๆ <laughs> อะไรนะเลเซอร์อะไร super laser อะไรนั่นเนี่ยไอตัวเนี้ย super laser truck อะไรใช่ไหม แล้วพอดีผมไปเจอคอมเมนต์เลยเขาบอกว่าอะไรนะพี่มันมีแบบสร้างก็ด้วยอะไรประมาณนั้นนะเห็น2 3 4คอมเมนต์อะไรประมาณนั้นแหละโอเค มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่ามันจะมีจริงใช่ไหม โอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเค เดี๋ยวผมจะพาลองมาเล่นเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้คันใหญ่เอาไปก่อนผมขอมาเล่นคันนี้ก่อนได้ปะเราต้องเล่นจากคันแบบ เล็กๆใช่ไหมนี่ไงเป็นรถเลเซอร์ใช่ไหม ว่ะเรากดบิวกดสร้างไปเลยนะ เราต้องเล่นจากของเล็กๆไปก่อนเริ่มแรกใช้เงินเท่าไหร่วะ 5,000 ใช่ไหม100ฮะ100เดียวอ่ะเป็นโครงสร้างที่ถูกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สร้างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ มันจะเสร็จมันจะจบที่เท่าไหร่วะราคาอันนี้เท่าไหร่2 ล้านเหรอ อ๋อหมดแค่ไม่กี่ M เองเหรอ เราก็จะได้รถมานะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเลเซอร์มันก็200เท่าไอ้คันนั้นเลยใช่ไหมแล้วมันสามารถใช้พังต้นไม้ได้เลยนี่หว่ามันมีอัปเกรดด้วยปะอันนี้มันวิ่ง70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงงั้นหรือ โอ้โหเสียงยิงแรง มันมีอัปเกรดด้วยปะถ้ามีอัปเกรดผมจะจัดเลย มีปะอ้าวไม่มีเหรออ้าวไม่มีอัปเกรดเหรอสรุปมันต่างอะไรกับไอ้ตัว อันนั้นปะผมไม่ได้สังเกตเลยอันนี้มันวิ่ง70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปดูไอ้นั่นก่อนดิไปดูคันนั้นก่อนมันวิ่งเร็วปะ ไหนมาดูที่คันสีลายวัวอย่าบอกนะแค่สีสันเฉยๆเหรอ ฮะวิ่งเท่ากันเหรอ สรุปความเร็วเท่ากัน เดี๋ยวอยากลองว่าอะไรมันถึกกว่ากันนะท่านผู้ชมไอ้คันนั้นมันสร้างเอา ความเร็วมันเท่าไหร่นะ74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าคันลายวัว ที่ทำ quest เอาเก็บ 1,000 ชิ้นนะเก็บแบตเตอรี่เนี่ย เอ้าคลิก quest ไม่ได้เนี่ย ผมเลยสงสัยว่า มันต่างกันตรงไหนวะ ใช้มีดมาฟันดูนะครับผมความถึกนะ1 2 3 4 ทีแตก แล้วไอ้คันนั้นล่ะมันถึกแค่ไหนวะ โอ้ กระเด็นมาถึงนี่เลยในถือมีดเรามามีด ไหน laser truck กับซูเปอร์ ความถึก1 2 3อ๋อไอ้คันนั้นถึกกว่าท่านผู้ชม ไอ้คันนั้นน่ะถึกกว่าเว้ยแต่ถึกกว่านิดเดียว แต่เป็นทำ quest เอาเป็นรถลายวัว <laughs> สีแดง โอเคงั้นผมเล่นทั้งสองเลยแล้วกันนะจะสลับกันเอานะครับผมนะ สวีเดนเขามีอะไรกันนะสวีเดนเขามีอะไรเห็นแบบๆแต่มันแรงอยู่ใช่ไหมดูดิมันยิงหอคอย ไม่แตก เดี๋ยวมาดูสวีเดนเขามีอะไรกันเนี่ยไหนลองมาใส่คนเลยท่านผู้ชมนั่นมันวิ่งอยู่นะ อย่า เอ้าโดนหรือไม่โดนเนี่ย เอ้ย ทำไมมันเบาจังวะ เบาไม่พอบางอีก ดูดิเฮ้ยได้อยู่นะ ยิงคนได้อยู่นะ นี่ <laughs> ไม่รอดเฮ้ยอะไรเนี่ยเขาเอาของใหญ่มาใช้เลยเหรอ ใจเย็นดิเพื่อน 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 เข้าของใหญ่มาใช้เลย <laughs> เพ่นดิครับรออะไร โอ้ยอะไรวะเนี่ยสงครามเลเซอร์ <laughs> นึกว่าโลกอนาคตเวรกรรมโลกอนาคตชัดๆแบบนี้นี่ อ๋อดูดินี่แต่ผมยิงมันแทบไม่เข้าเลยเว้ย โอ้แตกแล้ว มาสลับมาเล่นลายวัวบ้างดิลายวัว <laughs> ลายวัว เฮ้ยนี่ไงคอปเตอร์ใส่มัน วิโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย อุ้ยแรงแรง ถ้ายิงรอบแรกมันจะเป็นสีส้มใช่ไหม ถ้ายิงต่อกันมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมยิงแบบต่อเนื่องมันจะเป็นสีแดง เดี๋ยวผู้ชมเราจะเอามาใส่มันไอ้นี่มันจะยึดเกาะกลางนี่ว่าได้ขี่ในน้ำได้นี่เท่เลยนะ <laughs> ขี่ในน้ำเหมือน AAV ใช่ไหม ดูท่านผู้ชม เล็งเล็งเล็ง เล็งเล็งท่านผู้ชมนี่ยา อู้แต่กระสุนหมดไวมากนะ เดี๋ยวใส่ก่อน เฮ้ยอะไรนี่ B17 อุ้ยยิง B17 ได้อยู่นะ <laughs> โอ้ยรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะมัน ฉีดน้ำอะไรไม่รู้ ดูดิ มันเหมือนฉีดน้ำมาเลยเว้ย <laughs> ท่านผู้ชมมันยิงประตูตรงนี้พังป่าวะ เนี่ยประตูตรงเนี้ยเผื่อมาปล้นอะไรเงี้ยลองดูดิ ไม่ได้ไม่พังน่าจะไม่พัง ตรงนี้น่าจะใช้ได้แค่อาวุธยิงนะ อู้ แต่ถ้ามันถึกมันจะดีมากเลยนะท่านผู้ชมผมว่ามันไม่โหดมากเท่าไหร่นะใช่ไหม คิดว่าคงงั้นน่าจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังดีนะมีไว้ประดับฐานทัพของเรา ไหนลองสาดเข้าไปนี่ดิ มันยิงทะลุเลเซอร์ป่ะวะ <laughs> ฮัลโหลอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยมีคนหรือเปล่า อยู่แถวนี้เปล่ามีเปล่า ถ้ามันยิงทะลุเข้าไปได้นี่เท่เลยนะ มันจะเป็นอะไรที่โกงมากเลย เฮ้ยกำลังจะสร้างชั้นสองเหรอมานี่ดิ เอาไปไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆ เอายิงขึ้นฟ้าทำไม เฮ้ยมันออกมาแล้ว นี่ ออกมาดิออกมานี่ นี่จะจ่อโอ้โหไม่ตาย เวรกรรม สรุปเอามาทำไมไม่ได้รถเนี่ย <laughs> มันยิงแบบผมยิงจนหมดเขาเรียกอะไรหมดแบตเตอรี่ของมันใช่ไหมแบตที่แบบใช้เป็นเลเซอร์จะว่ากระสุนมันก็ใช่นะ200 นัดอะไรก็ว่าไป จะเรียกแบตก็ได้นะทำไมมันไม่ตายหรอขนาดผมยิงไอ้อันนั้นนะตอนต้นคลิปอะ มันดูถึกมากเลยนะเว้ย หรือมันไม่แรงวะ นี่ยิงเข้าไป โหผมว่าทางที่ดีนะท่านผู้ชมทางที่ดีคือทางลาดยาง ไม่ใช่ <laughs> ทางที่ดีคือ ถ้าใครอยากได้จริงๆอ่ะค่อยทำ ถ้าใครแบบไม่อยากเสียเวลา ก็ ไม่ต้องมาทำเอาก็ได้นะ ผมว่า มันแค่เอามายิงแบบเนี้ย ผมว่าไปซื้อเอาอันอยู่โรงรถนั่นก็ได้นะมันไม่ได้แรงอะไรเลย เวลายิงคนท่านผู้ชมดูดิ แต่ยิงเครื่องบินไม่แน่นะไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันดีตรงที่มันเล็งเป้าได้นะท่านผู้ชม ใช่ไหม อะไรวะน่าจะเอาไปยึดเกาะกลางได้อยู่เปล่า แต่สู้กับคนน่าจะยากนะ ถ้ามันถึกยังดีนะอันนี้มันบางบางนะเว้ย บางไม่พอบางบาง เวรกรรม อยู่ไหนอะไอ้เครื่องบินเมื่อกี้ นี่ใส่แต่มันยิงได้รอบทิศเลยนะเว้ยท่านผู้ชมข้อดีของมันนะ มันยิงได้แบบ180 องศาเลยอะ360 องศาเลยป่ะยิงแม่งลงนี่ไม่ถึง360 องศานะ <laughs> ยิง ไม่โดน <laughs> เอ้ยนึกว่าจะแบบ ใส่ทีเดียวแบบเกือบร่วงอันนี้แบบดูดีแบบ นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป มันก็ยิงผมนะผู้ชมเครื่องบินช่วยหน่อย war plane ช่วยแล้วหน่อย war plane ไปไหนแล้ว โอ้โหดู ไปรุ่นเลเซอร์ได้ อะไร มันสาดน้ำใส่กัน เอ้ยอย่ายิงกูดิยิงคันนั้น war plane นี่แตกเรียบร้อยพี่เลเซอร์ของจริงไอ้น้อง อ้าวแตกปั๊บรีตัวเลยโหกลัวเราดิเฮ้ยใจเย็น war plane war plane ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ war plane มานี่ดิมานี่ดิ โอ้มันโดนบ้างปะเนี่ย โอ้โห ผมมองว่ามันยังไม่โหดว่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะแต่ผมชอบมันเท่ดีนะ มันดูดันดีนะผู้ชมแบบ เนี่ยมีเลเซอร์แบบ ลายวัวด้วยคันนี้อีกคันหนึ่งก็เป็นสีเทาๆใช่ไหม มันจะออกเทาๆใช่ไหมวะ ผมว่าถ้าโดนปรับขึ้นมาอีกอะปรับความโหดขึ้นไปอีกน่าจะดีอยู่นะแต่สู้กับคนมันยิงคนนานอยู่นะกว่าจะแตก มีหนำซ้ำบางทีโดนปืนพวกปืนธรรมดาน่ะ ยิงแตกก่อนเรายิงคนตายอีกนะท่านผู้ชมสมมติว่าเรายิงคนอยู่เราปะทะกับคนที่ใช้ปืนน่ะ เราอาจจะแพ้ก็ได้นะแบบแพ้ไฟนั้นเลยประมาณนั้นดูดิ มันบางมากเลยนะแบบ ผมโดนปืนยิงจังหวะนั้นโอ้โหแทบจะล่วง โอ้ย ผมเลยรู้สึกเหนื่อย กับการทำ quest แต่ดีแหละ quest มันไม่ได้ยากมากใช่ไหมก็แค่เก็บไอ้สีฟ้าๆเนี่ยครบ 1,000 ชิ้นแล้วก็ได้ละแล้วก็ได้พวกกล่อง skin ปืนอะไรอีกนะ ถ้าใครยังไม่ทำก็ลองมาทำกันได้นะถ้าใครไม่อยากได้ก็ ไม่ต้องทำเลยก็ได้นะท่านผู้ชมมัน แต่ก็ทำก็ดีนะครับผมมีไว้ประดับทีมเราก็เท่ดีโอเคนะครับผมไปแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ได้รีวิวเลยเหมือนเอามาขับเล่นนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ โอ้ยไป กลับเข้าลงรถเหมือนเดิมแหละดีแล้วโอเค